จากแชมป์สู่แชมป์ Toyota Hilux Revo สู่ Toyota Hilux เจเนอเรชันถัดไป ด้วยรูปร่างดีไซน์ที่ดุดันขึ้นกว่าเดิม จากเดิมที่มีความหล่อความเข้มความสวยงามอยู่ในตัว โฉมใหม่นี้จะมาพร้อมกับความดุดัน รวมไปถึงดีไซน์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ขุมพลัง 2.4 และ 2.8 ลิตร สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ Toyota Hilux Revo นะครับจากแชมป์กระบะยอดขายอันดับหนึ่งในไทย สู่เจเนอเรชันใหม่ คาดว่าจะมาในรูปโฉมที่โดนใจแล้วก็ดีไซน์ที่โดดเด่นขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงขุมพละกำลัง 2.4 2.8 ลิตร อาจจะมีเซอร์ไพรส์เครื่องยนต์ V6 และล่าสุดก็มีข่าวมาจากฝั่งญี่ปุ่น สื่อดังจากญี่ปุ่นรายงานว่าจะมีเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตร และ 2.0 เทอร์โบ มาในตัวกระบะ Hilux เจเนอเรชันปี 2025 นี้ ตามรายงานของสื่อชื่อดังอย่างการูมารายงานว่า สื่อมีโอกาสได้ทดสอบเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร และ 1.5 ลิตร เบนซินเทอร์โบ ที่จะเอามาใส่ในตัวกระบะ Hilux ใน gen ถัดไป ซึ่งพละกำลังของ 2 รุ่นนี้ 2.0 ลิตร ให้พละกำลังถึง 300 แรงม้า 400 นิวตันเมตร และ 400 แรงม้า 550 นิวตันเมตร ทั้งเวอร์ชั่น ลงสนามยังมีพละกำลังถึง 600 แรงม้า ทั้งนี้ยังไม่รวมระบบไฮบริดที่จะนำเข้ามาใส่ในตัวเครื่องยนต์เบนซินอีก ถือว่ามีแรงม้าเพิ่มขึ้นมาถึง 100 ตัวเลยทีเดียว และมีพละกำลังแรงกว่าเครื่องยนต์ 2.4 แล้วก็ 2.8 ลิตร ที่มีในปัจจุบัน ถ้าเกิดว่า Hilux รุ่นใหม่ในบ้านเรานำเครื่องยนต์ 1.5 หรือไม่ก็ 2.0 ลิตร มาใส่ในตัวกระบะ Hilux Revo รวมไปถึง Toyota Fortuner จะทำให้มีพละกำลังขุมพลังที่เหนือกว่าคู่แข่งแทบจะทุกค่ายที่มีจำหน่ายอยู่ในบ้านเราณเวลานี้ และยังมีเครื่องยนต์ V6 3.0 ลิตร 3.3 ลิตร ที่จะนำมาใส่ในตัว Hilux gen ใหม่ ต้องดูว่าพี่โตของเราจะเล่นใหญ่มากน้อยแค่ไหนสำหรับกระบะ Hilux เจเนอเรชันถัดไป รวมไปถึง Toyota Fortuner ที่จะมีการเปิดตัวตามหลังกันมา แล้วก็รวมไปถึงภายในก็จะมีการอัปเกรดใหม่ให้มีความพรีเมียมขึ้นกว่าเดิม ออโต้เบรกโฮมเบรกมือไฟฟ้า แอร์ออโต้หน้าจอเรือนไมล์หน้าจอตรงกลางก็จะมีการปรับเปลี่ยนเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ระบบต่างๆ ก็จะมีมาให้เหมือนเดิม รวมไปถึงกระบะสมรรถนะสูงอย่างตัว GR ก็จะมาในตัว Hilux gen ใหม่ จะเป็นการทำรถเซตขึ้นมาใหม่ หรือว่าจะมีการต่อยอดจากตัว Hilux นี้ต้องติดตามดูนะครับว่าแฟนๆหลายคนอาจจะบอกว่า GR เป็นการนำมาเสริมในส่วนของช่วงล่างใหม่ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่อัปเกรดมา แล้วก็มีการใส่อุปกรณ์ต่างๆ มาให้นะ หลายคนบอกว่าในบ้านเราจะขายได้หรือ แต่ตอนนี้ขายทะลุ 1,000 คันไปแล้ว ถือว่ากระแสตอบรับนะ GR ก็ยังดีอยู่นะครับนี่ก็ถือว่าเจ้าตลาดอย่างโตโยต้านะก็ยังตามหลัง Ford อยู่ เพราะว่า Raptor เขาก็เข้ามาก่อนนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ V6 นะแล้วตัวกระบะ Ranger นะไม่ใช่ Raptor นะครับถ้าจะเอามาชนกันจริงๆนะครับน่าจะมีการพัฒนานะแยกออกจากกระบะ Hilux นะจะได้มีความแตกต่างนะครับ จะได้ไม่มีคำพูดที่ว่าเอา Hilux มาดัดแปลงนะครับให้เป็นกระบะสมรรถนะสูงนะเหมือนกับตัว Raptor นะครับที่มีการทำช่วงล่างแยกออกไปจากตัว Ranger ในปัจจุบันนี้นะต้องมาดูว่าพี่โตของเรานะจะพัฒนาสำหรับกระบะสมรรถนะสูงไปได้มากน้อยแค่ไหน แต่เชื่อได้ว่านะโตโยต้าน่าจะมีแผนแล้วก็รับมือสำหรับยานยนต์ในปัจจุบันแล้วทั้งตัวกระบะไฟฟ้าก็จะเข้ามาจำหน่ายในเจนใหม่นี้นะครับแฟนๆคิดเห็นยังไงสำหรับรูปร่างหน้าตาดีไซน์ รวมไปถึงขุมพลังนะครับแล้วก็ออปชันนะที่เขาจะใส่มาให้ในบ้านเรานะจะเป็นยังไงนะลองคอมเมนต์บอกกันนะครับใต้คลิปนี้เลยว่ารุ่นใหม่เจนใหม่ของตัว Hilux แล้วก็ตัว Fortuner นะครับทั้งกระบะทั้งตัว SUV PPV นะครับทั้ง 2 รุ่นนี้นะรถทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับจะออกมาโดนใจราคาถูกใจแล้วก็ออปชันนะจะให้มาครบเหมือนกับคู่แข่งแบรนด์รองมากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ Toyota Hilux เจนใหม่ มีกำหนดเปิดตัวในช่วงกลางปี 2025 นี้ สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดต Toyota Hilux Generation ใหม่สำหรับ Hilux ในรุ่นถัดไปนั้นจะมีตัวถังขนาดใหญ่ขึ้น คาดว่าจะใช้พื้นฐาน TNGA-F ที่เป็นพื้นฐานเดียวกันกับรถกระบะอย่าง Tacoma และมีเทคโนโลยีที่สูงขึ้น อาจจะมีเครื่องยนต์ดีเซล V6 Twin Turbo 3.3 ลิตร อันทรงพลังของ LC 300 227 แรงม้า 700 นิวตันเมตร นอกเหนือจากเครื่องยนต์ดีเซล เทอร์โบ ไมล์ไฮบริดขนาด 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตร พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 48 โวลต์ ตามรายงานของสื่อดังออสเตรเลียรายงานว่า Hilux 2025 เจนใหม่นี้กำลังได้รับการทดสอบอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในช่วงกลางปี 2025 หรืออาจจะเร็วกว่านั้น เนื่องจากว่า Hilux ในเจนปัจจุบันอยู่ภายใต้แรงกดดันไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max ที่มีการเปิดตัวรุ่น Minor Change รวมไปถึง Mitsubishi Triton และล่าสุด Nissan Navara ก็มีการเปิดตัวรุ่น Minor Change ปรับเปลี่ยนใหม่ทำให้ทาง Hilux ต้องมีการปรับปรุงและเปิดตัวรุ่นใหม่ให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะทำให้ยอดขายยังคงเป็นเจ้าตลาดใน segment นี้อีกต่อไป บทสัมภาษณ์ของหัวหน้าฝ่ายการขายการตลาดโตโยต้าออสเตรเลียกล่าวกับสื่อว่า เรากำลังพิจารณาเทคโนโลยีและพลังงานใหม่ทั้งหมดอาทิเช่น พลังงานไฟฟ้า ไฮบริด และไฮโดรเจนสำหรับ Hilux ซึ่งได้เห็นชัดเจนว่านอกจากขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน ระบบไฮบริดอาจถูกนำมาใช้กับ Hilux เป็นอันดับแรกก่อน เพราะใช้ระบบนี้กับรุ่นอื่นอยู่แล้ว แต่เราจะไม่ลดทอนเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่อาจเหมาะสมกับ Hilux มากกว่า และโตโยต้าออสเตรเลียยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาทดสอบ และมีส่วนร่วมในการออกแบบโมเดล การกำหนดสไตล์ของ Hilux รถยนต์ออฟโรดและรถยนต์เชิงพาณิชย์ที่สำคัญระดับโลกจากผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของโลก รวมไปถึง Toyota Hilux Generation ถัดไปด้วยสำหรับสาวกพี่โตแล้ว รุ่นใหม่นี้จะได้แพลตฟอร์ม TNGA-F เหมือนกับฝั่งอเมริกาทาโคมาหรือไม่นั้นต้องรอติดตาม ในส่วนรูปร่างหน้าตาที่จะนำมาจำหน่ายในบ้านเรา หรือว่าในประเทศไทยนั้น จะเป็นทีมวิศวกรจากไทยเป็นคนออกแบบแล้วก็คัดสรรว่าหน้าตาออปชั่นแบบไหนที่เหมาะสมกับการใช้งานของคนไทยมากที่สุด แต่ละประเทศก็จะมีภูมิประเทศต่างกัน ดังนั้น Hilux เจนใหม่นี้ก็จะมีความแตกต่างกัน อาจจะมีบางจุดที่ไทยมีแต่ที่อื่นที่ต่างประเทศไม่มี หรือว่าออปชันนี้ต่างประเทศมีแต่ที่ไทยอาจจะไม่มี ในส่วนรูปร่างหน้าตาอาจจะมีความคล้ายคลึงกัน ในส่วนของเครื่องยนต์บ้านเรายังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิม 2.4 ลิตร 2.8 ลิตร และพ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 48 โวลต์ อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่จะมาช่วยในการถนอมแบตเตอรี่ในการสตาร์ทรถ และประหยัดน้ำมันขึ้นถึง 10%ตามที่เขาเคลมมา สาวกพี่โตต้องรอติดตามกลางปี 2025 นี้ เราจะได้เห็น Toyota Hilux เจนใหม่ รุ่น All New หลังจากนั้นก็จะเป็นการเปิดตัว Toyota Fortuner รุ่น All New ตามมาให้หลัง 1 ปีครับผม ในช่วงปลายปีอาจจะมีเซอร์ไพรส์สำหรับรถยนต์ EV ไฟฟ้าแบบ 100%จาก Toyota ตอนนี้ก็มีการนำรถให้กับทางราชการได้นำมาทดสอบรับส่งผู้โดยสารที่พัทยาสำหรับรถไฟฟ้าของ Toyota ก็จะทำบนพื้นฐาน Hilux Revo ในเจนปัจจุบันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ ต้องรอติดตามข่าวพี่โตของเราจะลงมาเล่นรถ EV แบบ 100%ไหม หรือจะเป็น Mild Hybrid พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า บวกกับน้ำมันสันดาปต้องรอติดตามปี 2025 นี้ Toyota Hilux Generation ใหม่ เร็วๆนี้